So I can invite him in. I think so. อ่ะกดใจก่อนกดใจก่อนกดใจเคาะจงเคาะใจก่อนนะฮะ อยากฟังเพลงอะไรดีนะ ช่วงนี้ก็ต้องฟัง เมื่อคืนปากบวม แม่ก็ปากบวมเหมือนกันตอนเนี้ย <laughs> ร้อนในมันเริ่มเลย กัดปากแล้วแบบร้อนในขึ้นอ่ะ ก็เลยแบบ ทำไมคุณแปะแพดด้วยอ่ะ
ผม boost หน้าไงพี่
บูทบูทเหรอ
boost energy
และ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ไปไหนวะเนี่ยพี่วันนี้
นี่เหรอไม่ได้ไปดิรอคุณอยู่เนี่ย
ทำไมไม่ไปอ่ะ ไปด้วยกันไหมล่ะ
เอา ไปไหนอ่ะคุณเอาไปไหน
เปล่าอยากเดินเล่นเฉย
เอาอยากเดินเล่นเหรอเดินเล่นแถวไหนอะ เดินเล่นในเกม
ไม่ว่าจะไปเดินดูของซื้อของไปว่าพี่
จริงไหมเนี่ย
ไปเดินเล่นปะ
ที่ไหนอ่ะ
ไปบอกก็เดี๋ยว แม่แม่ก็ตามมาดูหรอก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวมาตามมาเก็บ moment ทำไง
ออกไปวันนี้เหรอ
ไปไหมพี่
ได้ได้ กี่โมงอ่ะไปได้
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเราโทรหากันอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
เดี๋ยวมาเวลสักสองสามตาไหมล่ะ
สี่ห้าตาก็ได้อ่ะ
ใจจริงอยากแบบ stream เกมมากเลย
แล้วทำไมถึงไม่ stream อ่ะ
อยากไปเดินเล่นมากกว่า
อ๋อโอเคสั่งขี้มูกหน่อยไหม
ไม่ได้สั่งขี้มูกพี่บูดจมูก
คุณเป็นไงบ้างคุณได้ดู EP 12ยัง
ผมดูแล้วหยุดไปดูแล้วหยุดไปเนี่ยทุกวันเนี่ย
จริงดูไม่ไหวว่ะ
ว่า EP หลังๆมันดูยากแหละ
ดูยาก
หมายถึงเราอะดูยากอะ
จริงคนอื่นเขาชอบดูกันมากเลยกูเห็นทุกคน happy กันมาก
จริง คนอื่นเขาเบิ่งตาดูอย่างนี้ได้เลยเราไม่ได้
เออแล้วดูเราดิ
กว่าผมจะดูจบอะพี่มันโหเป็นอะไรที่ยากมากๆเหมือนกันนะ
กว่าจะผ่านมันไปได้อ่ะ
จริงแต่ว่า
งั้นผมขอ
แต่มันเขินไปอะพี่เอาจริง
ใครจะไปไหวใช่
นี่ใครจะไปไหวอ่ะใครไหวไปก่อนเลยอ่ะไปปั่นเทรนก่อนเลย
คุณตอนนี้720,000แล้ว
จริงปะเนี่ยเขาจะเอาเท่าไหร่
720,000แล้วเพิ่งเที่ยงเอง
เขาจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่รู้720,000แล้วคุณน่ากลัวมาก
พวกเธอสาววายอย่ามาสร้างปรากฏการณ์แถวนี้
เออคุณต้องขอบคุณแฟนๆทั้งเมืองไทยแฟนๆต่างประเทศด้วยคุณต้องขอบคุณด้วยเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยของมาเลเซียเนี่ยเราได้ที่3
ถูก อ่า
อินโดนีเซียเราได้ที่5ของ Worldwide เราได้ที่4ของเมืองไทยได้ที่1
โห
ต้องขอบคุณทุกทุกคนเลยอ่ะทุกคนเลยจริงๆอ่ะ
ขออนุญาตใช้หนึ่งมือครับ
<laughs>
เป็นแบบเอาจริงมันเป็นกำลังใจที่แบบโคตรจะแบบ หาคำมาพูดไม่ได้แล้วอะพี่คือทุกคนแบบ
จริง
สุดยอดมากๆตั้งใจกันมากๆอะ
ใช่คือ
แล้วเราที่อยู่หน้าเซตหน้ากองคือหายเหนื่อยไปเลยอะ
เหนื่อยค่ะเนี่ยคือสบายใจเลยคือเรา ที่เราไปเล่นด้วยกันมันก็ happy นู่นนี่นั่นแล้วอะแต่พอแบบว่าเจออย่างเงี้ยคือโอ้โห มันได้รางวัลแบบได้ของขวัญแบบชิ้นเบอร์เล่งเต้งเลยอะ
จริงแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะพี่คือ
จริงนึกไม่ออกเหมือนกันเพราะตะกี้จะบอกขอบคุณเขาแต่ก็แบบไม่รู้จะพูดอะไรอะแบบ
นอกจาก มันไม่มีอะไรสวยหรูนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วจริง
โอ้เท่เลยว่ะ
ขอบคุณนี่คือเฟี้ยวสุดละ
เท่เฉย
มีอีกอย่างหนึ่งคือ เชียเชียครับ
เชี่ยนะครับ
Thank you อาริกาโตโกไซมัสขอบคุณคำซามิดา
ต้องขอบคุณทางประเทศเลยจริงๆนะแบบไม่รู้จะพูดแบบเราจะหาเขาเรียกว่าอะไรเอามันไหนวะ
คือเอา ตึ๊ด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 
วันนี้เรามีนัดเหรอ
นี่นะคือใครนะ
เหมือนอยู่ เหมือนวันนี้เราก็จะมีนัดอะ
นั่นคือใครอ่ะ
นัดกับ พี่สุงกับเจ๊ฝ้ายเหรอ
จริงไหมเนี่ย
เหมือนเนี่ยเขากำลังพิมพ์มาบอก
ที่ไหนอ่ะ
เอ้าบอกเดี๋ยวก็รู้ดิ
อ๋อเดี๋ยว
<laughs>
ตามมาเกี่ยวกับเม้นต์เหรอ
เดี๋ยวมันจะฮอปนะ
เอาเป็นว่า
เขาถาม เขามาถามว่าเมื่อวานนอตได้5,000ไหม
<laughs> ถามอะไรอ่ะ
ถามอะไร
ถามอะไรอ่ะ5 บาทยังไม่ได้เลยตอนเนี้ย
<laughs>
หอมเอาหอมเอา
หอไม่นับไง มีกอดกับจูบก็เลยเน้นหอมไปก่อน
เออเน้นหอมไปก่อนไม่มีในดิว
เราเรียกว่าล็อกหลบ
<laughs>
พี่โจฮันนี่หัวหมอเลยเนี่ย
ผมบอกจริง ก่อน500จูบ1,000แต่หอมไม่มีราคาไง
อืม <laughs> ก็เลยหอมไปก่อน
ไม่พัก
จริงๆ จริงๆก็คือพี่โจฮันก็คือไม่มีปัญญาจ่ายเหมือนกัน
<laughs> กำลังหมุนอยู่
เออแอคเฉยๆแอคเฉยๆ
แอครวยเฉย แต่ไม่เป็นไรได้ค่าเทอมแล้วโอเค
งั้นค่าเทอมโอ้โหคุณได้ค่าเทอม30,000เวอร์มากอ่ะ
จริงไม่งั้นผมต้องไปขายคอมมันเนี่ย
คุณขายแก้วดีกว่า
ขายแก้วเหรอ
อืม
ผมว่าจริงๆขายเสื้อดีกว่า
ก็เป็นความคิดที่ดีนะ
<laughs> ก็ถูก หรือว่าขายลิฟต์ดีพี่
อยาก เนี่ยพี่เนี่ย
เฮ้ย <laughs> ไกลมือด้วย
แน่นอนใกล้ไม้ใกล้มือเต็มไปหมดอ่ะ
ไกลมือเหลือเกิน
เอางี้เรานั่นก่อนคุณเห็น It's Skin หรือยังพรุ่งนี้เราไป It's Skin
ใช่พรุ่งนี้ไปอิสกินครับ
เราไป It's Skin นะครับผมก็มีแฟนๆทั้งหมด30ท่านนะครับผมก็จะได้เจอกันที่งานนะครับ30ท่านนะครับ
โอ้
งานที่ไหนวะ
นั่นดิพี่ผมไปกับพี่ได้ปะ
<laughs> ได้ได้
ตื่นแล้วจะไปหาพี่
ได้ได้เขานัดเวลาแล้วนะ ฮะที่นี่คือที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้แหละที่ไหนก็ช่างผมไปกับพี่
อ๋อโอเคได้
โอ้โหผมรู้แค่ถึงบ้านพี่โหโอเคละ
เพราะว่าถึงละ
แต่ว่าถึงละถึงบ้านละ
<laughs> ปล่อยจอยสุดๆอ่ะ
ไปใจปะ
ได้ไงวะ
ไม่ได้ แต่ก็ความจริงก็คือไปบ้านพี่นั่นแหละ
ก็คือแบบนั้นแหละ
ถูก
เขาบอกดู EP 8วนมา8รอบแล้วไอ้ดู EP 12ดูมา8รอบแล้ว
โอ้โห
EP นี้ดูไม่ไหวจริงๆอ่ะดูได้แค่รอบเดียว รอบเดียวแบบ
จริงผม แบบเดี๋ยว
50% ด้วยอ่ะ
เกินพอแล้วอะ แบบ
เขินมาก ไม่ไหวไม่ไหว
ในร้านกาแฟก็คือทำดีๆนะ
ทางกาแฟก็เวอร์เกินอ่ะ
จริงคือมันกล้าจริงอะ
จริงเวอร์จริงอ่ะร้านกาแฟ
พอได้ละมั้งสงสารน้องมัน
สงสารน้องมัน ปากฉีกปากแฉะหมดละ
จริง
เมื่อกี้จะไม่ใจ
กว่า จะหมดนี่เอ้ยแต่อาทิตย์หน้าคือ
ไอ้ที่หน้าเป็นไงอ่ะ
อาทิตย์หน้าเท่าที่เห็นนะครับ มีอยู่ในร้านเกมหนึ่งที
คุณชวันวิสมาแล้วเหรอ
ก็น่าจะใกล้ละ
คุณชวันวิส ยีจนข้างห้องออกมาดู
ขอบคุณมากๆเลยครับทุกคนสำหรับกระทรงกระแสนะฮะ
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆด้วย
ที่ตอบลงตอบรับมาให้พวกเราอย่างโดงอย่างดีนะครับ
ขอบ พูดมึงก็พูดทงพูดถูก
ก็จงก็จริงพี่มันเป็นอะไรที่อิ่มอกอิ่มใจ
จริงมันแบบเปรมปงเปรมปรีมากเลย
จริง ไม่รู้จะพงจะพิมพ์ได้ นานแค่ไหนแต่ก็ตอนนี้ก็ มันฮอปมากมันฮอปมาก
มันคงมันฮอปเกินไปอ่ะ
จริง
ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วอ่ะ
ทุกวันพฤหัสอ่ะ มันต้องมาลงมารออ่ะพี่
เองคือเราต้องรอพระพงพฤหัสทุกอาทิตย์ก็ไม่ได้
จริง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปแล้วเพราะว่าทองลงทองรองละ
ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะต้องไปแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวผมจะโทรหานะ
ได้แล้วสุวันนี้เราจะไปนงไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็เจอกันในดงในดิสปะล่ะ
ได้ผมอยู่ในดงในดิสอยู่อ่ะ
ได้เดี๋ยวผม มุ่งไป
เออได้เหมือนคุณมุ่งมาเลย
โอเคทุกคนขอบคุณนะครับเดี๋ยว ไปกินข้าวไปอาบน้ำก่อนนะ
ได้
ได้ครับ
ได้เจอกันจ้าเสร็จแล้วบอก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เมื่อวานพี่ชอบซีนไหนที่สุด
<laughs> ยังจะไม่มีแวะอีก
เอาแวะเลยอยากรู้อ่ะ
ชอบซีนที่สุดเหรอแล้วซีนร้านกาแฟเอาจริงๆมันก็น่ารักดีอ่ะมันก็ไม่น่ารักหรอกมันก็แซ่บแต่มันก็น่ารักอ่ะ
มันเดือด โอ้ยมันเดือดเหมือนกันนะ
<laughs> มันเดือดจริงแบบ
ในการ
กาแฟน่ารักอ่ะ
ผมขอเลือก โอ้พี่เลือกอะไรกาแฟละ ผมเอา โอ้เชี่ย แต่ละอันยากเหมือนกันนะ
อีหมอในร้านกาแฟก็น่ารัก
ใช่จริงๆมันดีสุดแล้วไงแต่ว่าพอพี่เลือกมาปุ๊บผมก็หาความแตกต่างให้ก่อน
<laughs> พยายามอยากฉีกไงอยากแหวกไง
อยากฉีกแล้วเลย ชอบตอน ไอโฟมไปหาสาว <laughs> ฉีกเกิน
คิดอะไรไม่ออกแล้ว
ขอโทษฉีกเกิน เอาตอนที่ให้กำลังใจแล้วกัน ที่พี่เครียดอ่ะ
อ่า
อันนั้นก็ดูอบอุ่นดี
น่ารักเหนื่อยเหนื่อยพี่โจหัน
อบอุ่นเหนื่อยๆฉีกไปคนบอกฉีกไป นั่นแหละอุ้ยมันเป็นตอนจบปะไอตอนให้กำลังใจอ่ะ
ใช่มันตอนจบแล้วจรวดก็บินผ่านไง
จริงไอ้จรวดนี่มันต้องโดนสักวันหนึ่งนะมันเป็น
เฮ้ยเขาบอกว่า EP นี้จรวดใช้ชีวิตพวกเรานะ
รอ
เพราะกำลังแบบ
โอ้กำลัง สมลูมูจู้กันเลยอะ
เลยกำลังมันหลุมมูจู้กันเลยอ่ะ
จริงอันตรายมากไปดีกว่า
จรวดช่วยชีวิตจรวดมาไวเกือบหายใจไม่ทันจรวดใช้ชีวิตจริง
จริง
อยากบึ้มจรวดอ่ะพี่
จาก หลายๆอาทิตย์ที่เราอยากทุบจรวดอาทิตย์นี้เราขอบคุณจรวดนะ
ถูกต้องจรวดช่วยชีวิตเรามาก
โอเค เรารู้แล้วนะว่ามีซีนไหนที่เราชอบบ้าง เพราะฉะนั้นทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ Forever You Project สามารถนะฮะ ตอนนี้มัน EP 12 แล้วนะครับ ทุกคนเมียจะตกข่าว แล้วก็จะคุยกับชาวบ้านไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูนะฮะ
กลัวคุณต่อยไหมเนี่ย
ฮะ
กลัวคุณต่อยไหมเนี่ย
<laughs> ไม่น่าจะดูไม่รู้เรื่องนะครับ คุยกับชาวบ้านก็ไม่เข้าใจนะครับ มันคนละภาษา เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดเข้าไปดูนะครับ
Forever You
Forever You Project นะครับ
ดูที่ไหนดูที่ไหน
วิทวีครับผม แบบ uncut นะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปดูที่ GMM 25นะครับ เวลาสด
ที่มันก็จะดูแบบเรียกว่า real time นะครับสอง
เดี๋ยวถาม สองทุ่มครึ่ง แต่ว่า uncut ก็จะมา สามทุ่มครึ่ง แบบเต็ม
แบบเต็มเต็ม
แบบ เต็มเต็มดูจนตาเปื่อยตาแฉะเลยไปเลยนะครับผม แต่ว่าก็มีความสุขดีครับผม หัวใจยังอิ่มอิ่มเอม
อิ่มฟูแน่นอน
อิ่มฟูฮอปนั่งฮอปหน้าฮอปหน้าคือฮอปเนี่ยแบบ
นั่งเข้าไปหน้าอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใจคือฟูนะฮะ อย่าลืมไปดูกันนะครับ เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับ ผมจะไปแล้ว
โอเค bye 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 ทุกคน
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
โรงพยาบาล เจอกันเสร็จแล้วพิมพ์มา
ได้พี่ เดี๋ยวเจอกันในดงในดิส
ได้จ้า
บ๊ายบายครับ
ออกไม่ได้ ค้างนานเกิน
ไปนะพี่
เออไปเถอะกูขมิบตูดเราเนี่ย
<laughs>
มันนิ่งเกินไป
แบบ feel แบบเหมือนค้างไงแบบไปละอ่ะ
อะไรยังอีกเหรอ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วจริงสวัสดีครับ ทุกคน
ครับ